ตอนนี้ปกติแล้วใช่ปะ
อัตราเสี่ยงเป็นโรคหัวใจสูง
พี่เขาพี่พี่เขาเป็นเบาหวานกับความดัน พี่เขาเป็นก็เลยบอกพี่ทนาย
โรค
ว่า
top hit top hit เลย
อืม
เออโรคอิทโรคอิท
ตอนนี้เลย ตอนนี้มียา
ใครไม่เป็นเคยอะ
ก็เลยเอายามาให้พี่เขาลองทานดูเพราะว่าพี่เขาเคยทาน
โรคอิท
เพื่อนเพื่อนเป็นเบาหวานน่ะ
แต่ว่านานแล้ว
อืม
เพื่อนที่โรงงานน่ะเป็นเบาหวานผอมลงผอมลงนะเขาลุกเขาตื่นบ่อยลุกฉี่บ่อย ฉี่บ่อยเพราะว่าเบาหวานเนาะ
อืม
พอเขากินอ่ะเขาบอกว่าเขาเริ่มแบบฉี่น้อยลงน้อยลงตอนนี้เขาตัดสินใจกินขวดใหญ่เลย
อืม
อืมตอบโจทย์เขา
นี่ก็บอกพี่เขาอยู่ว่าให้กินขวดใหญ่มันกินได้
อืม
เป็นกันทั้ง
นาน
คนใหญ่มันซื้อโปร
ตระกูลนะแม่
อืม
ได้ไง
ก็เป็นน้องก็เป็นตัวเองก็เป็นกินทั้งบ้าน
มันจะถูกเยอะ
ตอนนี้มันมีโปรนี่เออ
มันเป็นโรคประจำตัว
ตอนนี้มันมีโปร
โรคแบบประจำตระกูลเลยนะ
เออพี่ก็ถามว่าขวดเท่าไหร่เมื่อก่อนพี่เขาเคยกินขวดละสองพันกว่าเล็กๆอ่ะ
เฮ้ยแล้ว แล้ว อืม
พี่เขาเคยกินมาก่อนแต่ว่าตอนเนี้ยมันขึ้นสามพันห้าแล้วเนาะแต่ว่ามันมีโปรไงพี่พี่ตอนนี้สองขวดสี่พันสอง
โอ้ สี่พันสอง
ก็เลยแค่ขวดสองพันหนึ่งเองนั่นแหละ
นี่หลานชายบอกว่าโอ้ยแม่ ดีจริงๆเลยผมบอกเอาพอกินไปอาทิตย์แรกเขาบอกบอกแม่นะ
ลูกปลาตอกใช่ไหม
เออลูกว่าเขาอะ
เอาเต้ามา
ก็บอกเออเขาบอกแม่ดีจริงๆเว้ยได้ผลเว้ย แม่ครับไอ้อาจริงๆอะหลานชายอะมันดูดบุหรี่ด้วยไงมันดูดบุหรี่เยอะ แล้วบอกมันอย่าดูดอย่าดูดเยอะ
เขาดื่มไหมพี่พี่ล้างเขาดื่มได้ไหมต้อมเขาดื่มด้วยไหม
อืมชอบกินไง
ไม่ไม่เขาอ่ากินแอลกอฮอล์ไหม
อ๋อดื่มเหล้านานนานนานๆ
อ๋อ
ไปพบปะสังสรรค์เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาขายของแครายพาซ่าไงขายทุกวันอะดอกไม้พวงมาลัยแล้วก็ของทุกอย่างยี่สิบไอ้คนนั้นขยัน
ก็อยากให้พี่กินไว้ เพราะว่าพลังชีวิตเขาเยอะจริง
แล้วตอนนี้มันกินน้ำหนักขึ้นมาโลแล้วล่ะ
ๆ ในขวดเนี้ย
อืม
ตอนนี้มันกินน้ำหนักขึ้นมาโลแล้ว
พี่ต้องกินก่อนนะคะเพราะแบบค่อนข้างจะจะผอมนิดนึง
เออให้มันอ้วนกว่านี้นิดนึง
ให้กินก่อนเออพี่อ้วนพี่ต้องขึ้นมาอีกสักนิดนึงมันผอมไปพูดขึ้นไปสองอีกอะ
อ้าว ไม่มีใครปฏิเสธหรอกเรื่องเนี้ย
โอ้ยพี่ล้างอะอย่างนี้เลยนะ ผู้หญิงผู้หญิงสาวๆนะ
แข่งขันเลยแข่งขันแข่งแข่งขัน แข่งแล้วก็ขันด้วย
แข็งขัน อ๋อแข็งแล้วก็ขันเนี่ย
แข่งแล้วก็ขัน
เดี๋ยวจะหาว่าของพี่เขาไม่ขันไม่ได้นะ ต้องมองมุมกลับด้วยนะ
ก็หลานชายมันบอกแม่มาเลยอะ
อ๋อเหรอ
อืมเอาคนใหญ่ไปเลยนะเอาคนใหญ่กินเนี่ยกินเช้าเย็นกินเช้าเย็น
ถ้าพี่ล้างไม่ได้ยงเหิงเนาะพี่ล้างเขาหายเขายงเหิงนะพี่ตอนแรกไปแบบซึมเศร้าอ่ะ
แล้วน้ำหนักน้ำอืมน้ำหนักมันเพิ่ม อืมไม่พูดกับใครเลยอ่ะไม่พูด
เหมือนเขามีใบของ
อ้าวแล้วสาเหตุมาจากอะไรต้องไปซึมเศร้า
กับใครนะ
เขามีใบจิตไงพี่เขามีใบจิตเขา
นะ
ไม่รู้
รักษาที่นี่อยู่เออ
ไม่รู้นะพวกนี้เราก็ไม่รู้ตัว
ไม่รู้สาไม่รู้ตัว
ใช่
อืม
ใคร
มันไม่รู้
อยู่ๆ
ไม่ได้
สาเหตุเออ
ก็เป็นมาเฉยๆนะ
เป็นเองไม่อยาก
ใช่
เออเออเออ
เป็นหรอกนะเราไม่อยากเป็น
อืม
เครียดคิดมาก
ตอนนี้น้องเขาก็เป็นน้องเขากำลังกินอยู่ตอนนี้
อืม อืม
พี่ล้างหายแล้วก็บอกพี่ลีนะ
คิดมากนะ เศร้า
เฮ้ยมีน้องอีกเหรอผู้ชายผู้หญิง
พี่ลี พี่ลีไง
ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
พี่ลีไง
เอา
อีกคนนึงอ่ะ
เออเออนึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ลีไง
คนเล็กอ่ะอืม
เออ
นึกนึกหน้าอะไรล่ะ
อืม
เออ
ตอนนี้โอเคแล้วปลอดภัยแล้วโรงพยาบาลก็ไม่ต้องไปแล้วอืมกินตัวนี้เลย
ก็ไปเอา
ช่วงช่วงหลังนี่อิ่มอิ่มเอิบใจ
ก็ไปตามนัดเฉยๆ
อ่า
อืม เจอใจ
สบายตัวไงแบบไปออกกำลังตอนเช้านะ
นะ
อ่าใช่
อืมใช่
ยิ้มทั้งวันมี
ใช่
เนี่ย
ความสุขกลับบ้านแบบ
ใช่
ออกนอกบ้านทำไมไม่ใส่ฟันวะ
ฮอร์โมนสูบฉีด
วันนี้ไม่ได้ใส่มาไม่เป็นไรหรอก
โอ้โถเอ
มาแค่นี้มาแค่นี้ อื้ม
ย
ไม่เอาไม่ทักเพื่อน
อืมเออไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ถ้า ถ้าใส่ฟันแล้วมันจะโอ้โห
ไปทัก ไปทักใคร
ยิ่งกว่านี้
บุหรี่อะ
เนี่ยทำแล้วทำผมตรงนี้ดูดีด้วยนะ
ไปทักเขาผมงอกเขาโกรธ
อืม
อ๋อเหรอ
ปกติไว้ขาวเลย
โอ้ถ้าถ้าใส่ฟันมันจะ
เออ
อ๋อเหรอ
ดียิ่งกว่านี้ไง
จะบอกให้นะ
นี่นี่
เรื่องเลยเรื่องอะไรที่สำคัญที่จะทักอะเรื่องผมผมงอกอย่าทัก
อืม อืม
เรื่องฟัน
อืม
เรื่องอายุอย่าทัก
เมื่อเมื่อก่อนเขาแบบไว้ขาวเลยไง
อืมใช่
แต่ตอนนี้อย่างนี้ก็ยังเออ
ตอนนี้ก็สวยขึ้นก็รู้จักแต่งตัว
ดีขึ้น
บางครั้งจะไปสอนให้ทีมมาออกกำลังกายเลย ออกกำลังกายบ้างนะ มันโยหมดแล้วแหละเอาไหม
เนี่ยออกกำลังกายแล้วดีนะ
มันดีอยู่แล้วแหละ
ตัวมันเบานะ
ไปหาหมอที่ไรหมอก็บอก
แกว่งแกว่งแขนก็พอแล้ว
พี่พี่คะ ยาน่ะจะดีแค่ไหนอ่ะ ไม่ได้เราต้องมันต้องกินแล้วก็ผู้ออกกำลังกาย
อืมใช่แล้วจะเห็นผลเร็วเลย
ใช่มันจะเห็นผลเร็ว
ถ้าถ้าเราไม่ออกกำลังกายอ่ะ
อืม
แต่ก็กินกินอาหารเสริมกินยาเสริมไว้มันก็ดี
ช่วยได้แล้วถ้าควบคู่กันได้มันก็จะโอเคไงร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเกิดไม่หากินเห็นก็ไปไหนไม่ไหวแล้วนะ
ตับไตแล้วนะไม่ ไม่ต้องฟอก
อืม
ไอ้ไอ้ตุ้มไม่ยอมกินไง
มันก็เรื่องจริงอยู่นะ มันหมด
เป็นหัวจงหัวใจเนี่ย
หมดแรงถอยถอย
โรงพยาบาลบ่อยนะ โอ้นะ
ไอ้ไอ้ตุ้มนี้ไปเนี่ยไปเลยไปฉีดไอ้นั่นน่ะ
ใช่
อินซูลิน
ไอ้นั่นฉีดอะไรวะเส้นเลือดใต้ตีบ
คือบางครั้งอ่ะพี่วิทย์พูด
ขยาย
อ๋อ
ตรงเขา
เส้นเลือดอ่ะ
ขยายเส้นเลือด
เขาไม่เขาไม่เข้าใจว่าการที่เขาจะดูแลชีวิตเขาบางคนเขาดูแลไม่เป็นไง
อืมเนี่ยไปทุกอาทิตย์เลยอ่ะ กินไปขวดเดียวเองขวดเล็กขวดเดียว
กลัว เอ่อกินกลัวแต่จะเสียตังค์
อืม
แล้วเวลาแบบมันเป็นอะไรขึ้นมา มันมันมันไม่คุ้มเขาไม่รู้มุมนี้ไงบางครั้งเราพยายามจะคุยให้เขาฟังนะ
ใช่มันใช้ฉีดแล้วนะของมันนะฉีดแล้ว
บางครั้งมุมของคนอ่ะพี่มันคิดต่างไง
พอเบาหวานนะฉีดไว้อะ แล้วมันขึ้นตาเลย
อืม ใช่แต่พี่ตุ้มเป็นเยอะแล้ว
ตามันจะมองมองไม่ค่อยเห็น
อืม
แสดงว่าไม่เคยตรวจเลยเนาะ
ใช่
เออ กินแต่เหล้าไง
ใช่
กินแต่เหล้า
ไปกินแต่เหล้า
ได้กินแต่เหล้าเหล้าทุกวันเลย
เรากินแต่เหล้า
ตอนนี้ไม่กิน
สมพลมันก็มองไม่เห็นแล้ว
ใคร
ไอ้หนวกอ่ะ
นี่หนวก็มองไม่เห็น
อ๋อ
มันขึ้น
ผม
อืม
ตา
หนวกอ่ะ
เป็นตาเป็น
มองไม่เห็นแล้ว
เขาบอกกูก็
เบาหวานไง
ไปไหนไม่ได้แล้ว
กินข้าวน้อยนะทำไมมันขึ้นตาวะเขาบอกก็ไม่รู้
มันเอาไม่อยู่หรอกเราที่แค่นั้นมันมันน้อยไป
อืม นี่ก็นัดจะไปลอกแล้วมั้งนัดจะไปลอกไอ้ไอ้พรมันจะไปลอกอะไรเนี่ยไอ้พรก็มันเคยบอก
เออมันน้อยไป
เดินโซซัสโซเซ
เนอะ อายุยังไม่ทันเยอะเลยไม่น่าจะปวด
ไอ้พรนั้นมันแข็งแรงใช่ไหมพรลูกไรอะนะ
อืมตอนเนี้ยเหรอ
อืม
มันอยู่แต่บ้านเนาะ
ตอนนี้ก็เดินโซซัสโซเซเนี่ย
ตกลงเขาป่วยเป็นอะไรอ่ะ
เป็นหลายอย่างเบาหวานเกิดมาอีกแล้วไตเกิดมาอีกแล้ว
แล้วก่อนแรก ๆ เลยก่อนที่เขา
เป็นไอ้นั่นไอ้
ต่อมลูกหมาก
ต่อมลูกหมากโต
ต่อมลูกหมาก
แล้วก็เครียดด้วย อืม เป็นโรคเครียดด้วยไปหาจิตเวชเหมือนกัน อืม ตอนนี้มันก็ดีกว่าเก่า แต่ว่า
มันดีแหละเดินก็เดินก็เดินก็ต้องก็ได้
มันออกกำลังกายทุกวัน
เออ
เดินกระ
เดิน
ออกกำลัง
ด้องแดงแต่เขาออกกำลังกายทุกวัน
ออกกำลังกายได้ดีนะ ดูแต่ชัยดิ
เออ เออไทยสู้ชีวิตจะดูไหม
ชัยชัยแซ่ซิมอะนะ
ถีบจักรยาน
โอ้โห
โอ้โห เอาจนแบบชนะตัวเองเก่งมากเลย
เออนะชนะได้นะเออ บอกสู้ชีวิตนะดูอะกูสู้นะดูว่ากูไม่ท้อถอยว่าเจ๊
ถ้าพูด ถ้าพูดถึงว่าไม่เจ็บ ไม่เจ็บร่างกายไม่เจ็บป่วยจนเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องสู้
อืม อืม อืม
ต้องสู้กับมันนะ
อืม ต้องสู้มัน
ถ้าเดินไม่ได้อะไรไม่ได้หมดแรงมัน
ต้องสู้กับโลกให้ได้
สู้ถ้าสู้
อืม
แหมพอคุยอย่างนี้ต้องออกกำลังกายวิ่งแล้วนะ
ไม่ไหว
นะวิ่งดิ
ผมก็ไม่ค่อยได้วิ่งหรอกแต่เวลาว่างเนี่ยชอบไปทำสวนทำอะไรต่ออะไร
ใช่ ใช่ใช่
เออ
ได้เหมือนกัน
เพราะ
ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ไม่พี่วิทย์การ การเดินไปเดินมากับออกกำลังกายเนี่ยมัน
มันไม่เหมือน
ไม่
มันมันมันไม่ใช่
กันนะ
ไม่เหมือนหมอบอกไม่เหมือนเลย
นะคะไม่ใช่ว่าทำงานออกไม่ใช่มันคนละส่วน
แต่อย่างน้อยๆเราก็ ได้มาครึ่งหนึ่งของการออกกำลังกายอะสมมติว่า
เออใช่น่าจะได้ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์พี่
สมมติว่าเรา เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เราทำประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะรู้สึกว่าเราเหนื่อย
อืมเหงื่อออก
อืม
เหงื่อออกแล้วก็
เหงื่อออกบ้าง
อืม
เหมือนกับ
เออ
หิวอะนะ
อืม
เออใช่
เออ แต่เราก็รู้แล้วเราว่าตอนเนี้ยสรุปว่า
ต้องต้องคำว่าออกกำลังกายต้อง
มันได้สองอย่างไงบางที
ให้มันรู้ว่า
เราไม่ได้ต่อเนื่องไงบางทีเราก็หยุดบางทีเราก็เดินบางทีก็นั่งบางทีเราก็ออกแรง
อืม ใช่ใช่
แต่อย่างน้อยก็
แกว่งแขนก็ได้
ให้เลือดมันสูบฉีดเดินบ้าง
มีลู่สักอันดิพี่ลู่วิ่งอ่ะถ้าพี่ไม่มีเวลา
ไม่เราก็เนี่ย ถ้าจะนั่นก็วิ่งเนี่ยสวนเออ
เนี่ยวิ่งสวนตรงนี้ก็
อ่าได้
ใช่
พอแล้ว
ได้ได้
เดี๋ยวอีก
วิ่งสวน
วิ่ง
ไม่นานเขาก็เทคอนอะไรนะ
เห็นไหม
ลาดยางลาดยาง
เอาละเห็นได้อย่างเดียว
ลาดยางแล้วก็น่าจะได้วิ่ง
อืม
อืมดีแล้วพี่วิ่งด้วย
เพราะไฟก็เริ่มจะมาติดอะไรเงี้ยนะเออก็ดีขึ้น
อืม ออกใหม่ตอนนั้นที่จะบอกกูจะจะจับเตี้ยเขาไม่ได้
คือเขามีปัญหาทางนู้นกันไง
เออ
แต่ทางเนี้ยก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกแต่ว่า
อืม
จริงๆจะทำของเราก่อนก็ทำได้เราก็เลยเออเดี๋ยวไปทำพร้อมกัน
อืม
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าทำเฉพาะบ้านเราเอง
เออ
เออ
ทาง
ใช่
ใช่
นู้นไม่ไปดูแล
จะมีเดี๋ยวมีปัญหาอีก
อืม
ก็เลยรอปัญหาปัญหาอยู่ทีนี้คือพี่เปียกกับเขามีที่เยอะไง
อืม
อืม
แต่ทางด้านนู้นน่ะ
อืม
เริ่มตั้งแต่บ้านตาสันถึงบ้านเราช่องอ่ะมันสี่เมตรไง
อืม อืม
อ๋อ
แต่นี้ทางอ่าหมู่บ้านอ่ะทางชุมชนอ่ะเขาก็อยากจะได้สักหกเมตร
อ๋อ
เพื่อที่จะให้รถมันสวนกันได้
อ๋อ
เพราะไม่งั้นตรงทาวน์เฮาส์เข้ามาใหญ่ พอมาถึงตรงนี้เหลือสี่เมตร
อืม มันเละไม่ได้
อืม
ก็จะเบียดกันลำบากแต่ท้ายสุดก็ไม่มีใครที่จะ
อืม เออใช่
สละ
ให้เออสละให้สักเมตรหนึ่งเป็นห้าเมตรเองนี่
เออ อ๋อ
ก็ไม่มีการให้ตอนหลังขอเมตรหนึ่งพี่เปียกเขาก็เขาก็กลัวเสียที่เขาเนาะ
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าปัญหาภายในเขาคืออะไร ก็เจรจาอยู่จนกระทั่งแน่นอนแล้วล่ะไม่ได้แน่
อ๋อ
อืม
ก็เลยไม่รอแล้วก็เลยทำพอไปทำตรงลำรางก็มีคนไปร้องเรียนอีก
อืม
ว่าโถมลำรางอะไรเงี้ยโครงการฝั่งนู้นที่จะไปเชื่อมตรงโค้งบ้านขายมะม่วงก็หยุดไปอีก
อืมอืม
ท้ายสุดเดี๋ยวก็อีกหน่อยก็ทำแค่เท่าที่ได้ เพราะกฎหมายมันห้ามโถมลำราง
อืม
แต่ข้างข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นลำรางสาธารณประโยชน์อยู่สมัยเด็กๆอ่ะ
อ๋อ
อืม
เขารู้อยู่ว่ามันเป็นคลอง
เออเออ
อืมใช่
ตอนหลังคลองมันตื้นเขินคลองมันก็ใหญ่อยู่นะ
อ๋อ เออเออ
อืม
แล้วไปโถมเนี่ย คนร้องเขาก็ไม่กล้างบประมาณมันลงเนื่องจากว่ามันเป็นคลองสาธารณะ
อ๋อ
มันก็คงต้องมีสภาพเป็นคลองให้น้ำมันไหลลงคลองไปเนี่ย
อ๋อ
ก็เลยโถมไม่ได้
อ๋อถมไม่ได้
นี่คือปัญหา
ถ้าพูดถึงเราถมแล้วระวังเป็นท่อแทนไม่ได้เหรอคะ
ก็ ก็ต้องดูก่อนนะต้องสักระยะหนึ่งอะ
เออ
เพราะคนเขาก็บางคนเขา
เพราะว่าในมุมที่เราพัฒนาเนี่ยว่ามันมีคลองอ่ะเพราะคลองมันกลายเป็นถนนแล้วก็เสริมโดยการ
แต่นี้พอ พอตอนนี้คลองคลองมันเกิด มันมันไปโถมเนี่ยนะ
อืม
ยังไงมันก็ต้องทำเป็นคลองแล้วจะกั้นเขื่อนข้างนึงทำถนนแล้วคลองก็
อ๋อ
เออเหมือนทำเขื่อนเรียบชายคลองอะนะแต่เรียบชายคลองก็มีถนนมีอะไร
อ๋อ เออใช่ใช่
เออแล้วก็ทำท่อลอยเนี่ยได้อยู่
อ่าใช่ทำท่อรอดได้
อันนี้มันสี่เมตรเองก็น่าจะได้อยู่
อ๋อแล้วมันรถรถมันก็สวน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำทีละ ทำทีละขั้นตอน
สี่เมตรมันก็อาจจะเบียดนิดนึงอะเนาะ
ใช่ใช่
แต่ถ้ามันได้ห้าเมตรมันก็จะ
แต่อย่างน้อยก็อนาคต ลูกหลานไม่อยู่ก็วันเวได้เนอะ
อืมใช่ใช่
เข้าทางออกทางเลย
เออเออใช่
แต่เราไม่อยากเราอยากให้มันสวนนะคนเข้าไปเข้ามา
ใช่จริงๆถ้าส่วนกันคือมันมันมันเป็นการกินงบครั้งเดียวพี่มันงบครั้งเดียวในมาตรฐานแล้วมันไม่ต้อง
มันเป็นมาตรฐานไง มาตรฐาน ใครหลงเข้ามาก็ยังสวนได้
อืมใช่มันไม่ใช่มาทำสองรอบอะ
ถ้าวันเวเข้ามาสวนไม่ได้นี่คนมาจากที่อื่นก็ลำบาก
เออ วันเวมาคนอื่นไม่รู้เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกไงพี่แล้วพอชนพออะไรเงี้ยมันหมายถึงอนาคตเนี่ยบางคนเข้ามาต่างถิ่นมันจะรู้เหรอว่าซอยนี้วันเวถูกไหมถ้ามันเป็นมาตรฐาน
ใช่ใช่ ใช่ ไม่รู้หรอก
บางคนเข้ามาหลงอยู่ด้วย
คือสวนได้
แล้ววันเว
คือมันเป็นมันเป็นการกินงบครั้งเดียว.